ผาบุญมากครับขอเรียนเชิญครับเดี๋ยวคุณตุ้มช่วยวัดให้นะครับ
อ่า
หน้ามองตรงกลางปกติครับถามคำถามข้อเดียวครับตอบถูกหนึ่งวันให้ครับผมหล่อไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ถือไปหนึ่งขวดนะครับคำถามง่ายๆเดี๋ยวเอาไปนวดนะฮะ
ให้ถือไว้ก่อน
มีใครเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยไหมฮะเห็นด้วยรับเลยนะครับ เดินมาเลย เท่าไหร่ครับ
78ค่ะ
78ครับ
ครับ
78นะฮะโอเคจุดที่2ครับจุดผ่านสะดือครับจุดแรก78เซนติเมตรจุดที่2ครับ อันนี้หันก็ได้ฮะได้ หันหมุนข้างหน้าหมุนข้างหน้าครับหมุนฮะโอเคเดี๋ยวก็ไม่เห็นเชิญข้างหน้าครับขอโทษทีผมลืมกลับไม่หัน พอดีทำเครื่องหมายเพลิน มองข้างหน้าตรงๆนะฮะ วันนี้อยากลดลงกี่เซนติเมตรครับ
เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
ที่ลด
ไอ้คุณหนองปกติ
เยอะที่สุดเท่าไหร่เอ่ย
ลง1เซนละพันใช่ไหม
เซนละพัน
เซนละพัน
กับกะว่าประมาณกี่เซน
85เซนติเมตร
6 เซน
โอ้6 เซนนะ
6,000
6,000นะ
ผมเก็บจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราทายผลนะครับเดี๋ยวทายผล
ครับ
92โอเคครับโอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยครับทั้งสองท่านครับ
นะครับ
คุณบุภาบุญมากและคุณพงเพชรนะครับคุณหนองครับก็เดี๋ยวท่านสมาชิกผู้เกียรตินะครับรับใบทายผลที่นอกห้องประชุม
ใช่ครับผมนะฮะที่ห้องลงทะเบียน
นะครับร้านได้แล้วก็สามารถทายผลได้หย่อนกล่องนะครับ
ครับ
ลูกเศร้าอ่ะ หมายถึงอะไรคะ อ๋อ พอประมาณ ใส่พอประมาณค่ะ มาถึงมาหมดก่อน
คุณหน่องประกาศสักครู่นี้สักพยานเราไปไหนละ
อ้าวสักขีพยานเราอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหมฮะอยู่ไหม
อยู่ไหม อ้าวกลับบ้านแล้วเหรอ
ขอหนึ่งคนข้างล่างแล้วกันครับเดี๋ยวให้เดี๋ยว
ขอหนึ่งท่านครับน้องเสื้อสีส้มก็ได้ครับลงไปน้อง
นะครับคุณอะไรครับ พวงเพชร
ครับ
จุดแรก เหนือสะดือ
จุดแรก
เหนือสะดือนะฮะ86ครับเซนติเมตร
ครับ86 เซนติเมตรนะครับก่อน
จุดผ่านสะดือนะครับเหนือจุดรอบเอวเนี่ย89ครับ
โอ้โหลดเยอะเลยนะครับเนี่ย เท่าไหร่เอ่ย
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
อ่า
ก็จุดแรกครับ
ครับ
เหนือสะดือครับลง4เซนติเมตรนะครับจุดรอบเอวลง4เซนติเมตรแล้วก็ใต้สะดือลง6เซนติเมตรด้วยกันครับเพราะฉะนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่า5เซนติเมตรครับ มากกว่าครับ
มากกว่า
โอ้คนนี้บางเลยเนาะ
ครับ
78ครับเหนือสะดือ78เซนติเมตรครับสบายไหมครับ ที่บอกเซนละ 1,000 คุณน้องเซนละ 1,000 ครับต่อไปครับรอบเอว 85ครับ
สบายตัว ครับ เส้นละ 1,000 นะ อ่า
มองหน้าสบายไม่ต้องเกรง ผมยังหล่อเหมือนเดิมนะครับ
พี่นเรศยังหล่อเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่ตอบคุณหอมไม่ตอบ
แสดงว่าผมหล่อกว่า
85 79
79
ครับ ทายต่ำกว่า5เสียใจนะครับ ใต้สะดือ92ครับ
ท่านแรกนะครับคุณพวงเพชรโพพ้น
คุณพวงเพชร
นะฮะ
ลงมาครับทั้งหมดเฉลี่ยคือ
โอ้โห
14เซนติเมตร
4 เซนติเมตรครับทุกท่าน
3 จุดนะฮะ
สุดยอดมาก
ไม่ ได้ทายผลนะจะไม่ส่งไปทายผล นะครับคนที่ 2ครับคุณบุภาบุญมากครับจุดแรกเหนือสะดือลง4เซนติเมตรครับรอบเอว6เซนติเมตรใต้สะดือ6เซนติเมตรทั้งหมด
นะครับ ครับ ครับ ลด16 เซนติเมตรโอ้โหทำไมสุดยอดอย่างนี้ลด3 เท่าตัวเลย
คุณดอกกี้ไม่ให้ขอจุด
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889